ใกล้ๆหน่อย อ่า สำหรับสาวๆผู้โชคดีนะครับผม ผมขออนุญาตบอกก่อนว่าท่านผู้โชคดีท่านใดรับช่อดอกไม้ได้นะครับจะต้องทำหนึ่งในสองสิ่งต่อไปนี้นะครับ ข้อแรกร้องเพลงอวยพรแก่คู่บ่าวสาว ถ้าข้อแรกยากไปเพลงอะไรก็ได้ครับเพลงอะไรก็ได้ถ้าข้อแรกยากไปผมมีช้อยที่สองให้นะครับ ข้อที่สองคือเป็นโคโยตี้บนเวทีแห่งนี้นะครับ กำลังฮือฮาว่าข้อแรกไม่อยากได้และอยากเต้นโคโยตี้มากกว่า พร้อมไหมครับพร้อมนะครับ ไม่ต้องแย่งกันอยู่ข้างหน้าครับใกล้ๆนิดนึงนะครับใกล้ๆนิดนึง นะครับพร้อมนะครับ อ่าโอเคเชิญด้านหน้าหน่อยครับเดี๋ยวตกแสงนะครับด้านหน้านิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอายุถึงแล้วฮะเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย โอเคพร้อมนะครับนับสามนะครับ ดูจากหน้าตาแล้วน่าจะแยกดอกไม้มาคนละแปดเก้างานแล้วแหละนะครับ พร้อมนะครับหนึ่ง สอง สามครับ ไม่มีใครตื่นเต้นเลยนี่ไงฮะชินละชินละนะครับ หนึ่ง สองสามครับ <laughs> ตอนนี้มีโวยวายนะครับมีโวยวายอ้าปากค้างสองรอบแล้วนะครับ คราวนี้เอาจริงแล้วระวังดีๆนะครับ ข้างหลังพร้อมยังครับ มีกวักมือเรียกไม่ทันแล้วฮะขึ้นมาไม่ทันแล้วครับข้างหลังนะครับ พร้อมนะครับ นะครับหนึ่ง สองสามครับ โอ้โห เดี๋ยวครับอย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งไปครับ อย่าเพิ่งไปครับ อย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งไป ขอขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะสัมภาษณ์นิดนึง